ย่างมา
สบายดีพี่น้องสบายดีตอน4 โมงเลยพี่น้องเอ้ย 4 โมงปลาย
ใส่
สบายดีป่ะลุงมาลูกกะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาลูก
เอามามา
พา
ว่าเอาลูกยีห่านนี่แหละ
ลูกร้านโลกะพี่น้องทีมงานพวกอีแม่แล้วก็ ลุงเนาะน้ำหนาน้ำตาแล้วลุงสุรินเหล่า เอาไปมันแซ่ซะนี่นะกะเนาะ
โอ้มันก็ปวดใช่ป่ะ
เนี่ยให้ลุง
ไอ้โน่มาแซ่ให้ลุงก่อนไอ้โน่ไป มาเที่ยว
มันก็ปวดใช่ป่ะหนอน ต้องปวดที่ไหนเอาเลย
เอาเสือละสินเอาอย่าลุกดึงเท้าลาย
มันแล้วก็
เมื่อแรกเนี่ยให้โอกาสฮอตตี3แค่นั้นแหละ
เนี่ยก็
ตอนที่สาม
ให้ฮอตตี3พอมื่นมือผักเฮา
มันจะขาดกันเลย
ลุงเทนก็นอนกระท่อมกับไอ้โน่โลกันฮอตตี3อ่ะ
งานเข้าเลย
เอาหมูมากางนะลุงบรรยากาศ
ฮะ
เอาหมูมานอนกลางอยู่นอกค่ะ
อยู่หามสิอยู่หามมันอันนี้นี่ มันที่ทำวัวนั่นน่ะ
มุกก็มี
บ้าน ที่ว่างานแต่งลูกเขยพ่อบ้านน่ะ นอนกับอันนั้นนะเวียนะ ไม่ผมเดียวดำมืดเลยเปิดไฟมา เบาสินส่องไฟฉายมาโอ้โห บินขาวจั่วเลยเต็มหัวปึ๊บเลย
ยุงเยอะ
ยุงมีตัวปักเอฟเลย
ไอ้โน่แซ่มันถ่วมด้วยไอ้โน่เด้อ
ยุงเยอะ
มันเบิดตัวงามเลยไปเลือกเอาตาดุมเด้อ
มีแต่โดยกับโดยไอ้โน่นี่
บุมีเอ้ยน้องเขาเลย
มาพี่มา โอ้ยไพ่จีสอดเอ้า
เอ้าเอ้า
ย่านคือกันผมมันก็ได้ มันก็ย่านอยู่บนสติ
น่ะบ่ทันได้ย่องๆเนาะ
เขาจะหลักไปเสียเบิ้งใหญ่มันครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้องมาฮอดบ้านอย่างปลอดภัยเนาะ เสื้อบอกว่าข่อยนั่งรถสองแถวนะข่อยนะหัวใจข่อยน่ะอยู่ตรงใต้ตุ่ม
อุ้มกันจังหาย มาแล้ว
เพราะว่ามันถูกกันนักเนาะ ถั่วหลอกทุเรียนของนักอยู่ทั้ง สองแถวน่ะ ข้างล่างอยู่นะลูกเนาะยังไม่มีบอลนั่งไม่รู้แต่ว่าขับรถนี่ โอ้โห120บ่ยัก
ป้าย่างมาป้าดินเต็ม
ทางก็บ่ค่อยดีปานใด
โลก้าเขายังอันนี้
ฮะ
เกี่ยวเบิดนี่แหละ
เขาดำเลย
ขาวดำมันวะ
เออ มากลางนี่
ไก
ไปมาดำเลย
ไปหนึ่งเข่าให้ป้าดำโลกาซอยจัก10 มัดนี่นะ แมลงสิขาเป็ดนี่ จะขาให้เป็ดกินอยู่นี่ โอ้ยหอนเด้
ไม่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 
บ่มานำ เพราะอะไรก็บ่มา
ป้าดำ
สบายดีพี่น้อง
มากล้าเอาคือกี่หลายใช่ปะ
โอ้ยก็เฮียนเอามันให้มันงามนี่
หน่อไม้นี่นะคักนี่
มันกี่หลายเนาะครับ
ต้องเห็ดหัวอ้อมแล้วนี่
เอ็งบอกเขาว่าให้เอ็งบอกซะละว่าให้เขาตัด
เหี่ยว
ไม้แล้วมาเห็นหัวนี
เขาบอกว่าอย่ามาอ้วนมันบอกว่าเดี๋ยวนี้นะ
่ อุ้ยจะย่างได้บักอ้วนมันสิว่างนะบ่เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนให้เคิกดำหน้าก่อนมันเจอเองอยู่แล้วเฮ้ยเอ้ย
โอ้ย บ่ได้ว่าง่าย
น่ะ
เออ
แล้วดำหน้าอยู่ก็พูดลักทั่วอยู่นี่
บ่มันต้องว่างสักมื้อหนึ่งเนี่ยเนาะดำ
นอกจากมือมันชิน
สินก็บ่ให้เฮ็ด
แน่
มันบ่ได้พอมือนะ
ไปคนละลำละลำนี่
มาหยัง
นี่นะนี่บ่ได้อึดนี่ไม้ข่อยปลูกไว้นี่
นี่เฉยวะ
นั่นน่ะ
เฮียนอันนี้
มาไปแล้วมาเนี่ย
ข่อยเป็นหลานพ่อบ้านข่อยสิสอบ่
อีแม่ฮะหลกก้มก็บ่ได้นี่นี่นี่
นี่
เออไปซอยผู้ขาแหน่ไปซอยแม่น่ะเฮ้ย
นี่
มาดำมามัดก้าไอ้เฮาแม่
เจ็ด เออ
โอ้ยแม่สอนมามัดเองก็ได้เจ้าสิมามัดให้เฮา
แข่งนะมื้อนี้นะ
หืมไผไปใส่เนาะนะ
เฮาบ่ไหว
เขาได้สองมัดแล้ว
ไม่ได้ส่งมาเลย
มัดก้าเอาได้แล้วมาดำทั้งหนาจ้ะนะ
อันนี้ฮะ
เออ
อันนี้
เว้าอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นบักอ้วน
โอ้ยสิพาจะคือกันกับมึงอ้วนเลย
เออ
ได้คือกันกับมันค่ะ
บัดดำน่ะมึงดำเองเด้อ
เออจีดำเองเนาะ
มาประดำ
ไม่ได้ทำเลย
สิบ่เบิดบ่ตาหนึ่งเฮ้ยหน้าเฮาลุ่มหน้าลุ่ม
มันก็บ่จักดอกมัดก้าไผเป็นมัดก้าไผ
กลัวแล้ว
ดำอย่างเดียวเนาะ
แปดให้หั้นนะ
เจ็บแต่ขางเดียว
แน่
เขาก็สิเลือกก็จะมัดก้าผู้อื่นมัดก้าเขา
ข้าวเจ้าให้
โทรศัพท์คอยได้นี่
ปลายเขา
เฮ้ยกระโดดหอ งานถุงเท้า
ข้าวเจ้าใส่ให้หนึ่งจ้ะ แต่ตาหนึ่ง
จะเอาสองตา ว่าง
ใส่ละลายแล้วนะเอานาโนนนำคันบ่นั่นก็ได้
เหลือบ่เนี่ยกล้า เหลือไปทั้งหมด
ปีที่แล้วได้7สอบ
ของบ่าวไม่ใช่นั่นแล้วบ่
ห้องว่าหวานเผื่อน้ำคำน้ำ ฟังมึงว่ามันขึ้นพอได้น้ำคำ
เรื่องมันนี่มันไม่ขึ้นใช่ป่ะ
เพื่อมันห่างเฮีย
เฮ้ยหมดตีกับพ่อมาเฮ้ย
<laughs> มา
ไอ้โน่ไปใส่อีกแล้วนะ ฮะ
นี่น้ำนี่
โง่บ้ามาน่ะนี่
นี่น้ำนี่น้ำนี่ น้ำน้ำมาไปกิน
บ่คือบ่เสียบใช้ลาเชลนะมาใส่
เออ แดดบ่มีคือเก่า
เฮ้ยดำไปเสียบโซลาร์เซลล์พอดีตอนนี้ต้มขี้เหล็กกว่าเข่าเองว่ะเอ้ยเอ้ยต้องอย่าไปหาเสนอดำเอ้ย
โลกง่ายได้
ก็แม่นอยู่แต่คันว่าเสียบตั้งแต่บ่ายโมงน่ะ เดี๋ยวจะมาสิพอขึ้นแล้วที่มาเสียบ
โอ้ยขึ้นหาโมง
มื้อนี้บ่ได้ขึ้นง่ายบักอ้วนเอ้ย
6 โมง
ทุ่มหนึ่งจะมาเห็นหุ่งพุ่นแหละ
เฮ้ย ขอตัวงานเด้อนั่นน่ะ
น่ะ
ต้องขอตัวงานโลดนั่นน่ะ
มาถึงก็มาฮอดมาถึงกันลุยเลย
ต้องขอตัวงานโลดเด้อนั่นน่ะ
โอ้ย อีอ้วนบ่ให้อัน บ่ให้กำหนดบ่
อีอ้วนน่ะ โทรมาบางได้นี่ขอเงินแล้ว
เอา
หากะมาบ่พอมื้อ อีอ้วนบ่หายดอกอีน้ำพุ่นแหล้วมื้อนี้ น้ำตาคอเบ้าโทรไปก็บ่หาอีกแล้วลุง
บ่
อืม
โดดอย่างแรงนั่นน่ะ
อืม มันบ่ฮู้ว่าพ่อมันสิมา มันคิดว่าแม่มาผู้เดียวหั่นเด้
เข้าไปนอนข้างในแล้วไม่ได้บอก
มาดามแป้งทำไมเนี่ยมากล้าป่ะ
ก็ที่สิบอกลูก
ไม่ได้บอกมัน
อืม
บ่ต้องไปแล้วนะ
พาวเฮ็ดพาวเฮ็ดไอ้อ้วน
มึงอย่าโคตรขี้แขวนู่ดำหน้าก็ซ่ามึงนั่น
เออเออเออพวกเขียว
รู้นะ
ดำหน้ากะเขาดำน้ำหลังกันจนกาย
เอาบ่ได้โค
เฮ็ดพ่อกระปอกกระเปกเฮ็ดพ่อเขาหา
โอ้ดับเซียน ดับเซียนบ้านหอยปังแล้วยังไม่คือบอกฮะเนี่ยเซียนโน่อะ
อย่าเผาไปดำเจ้านั่น
เออดับเสียน
ไอ้โน่เจ้าจะถอนลายมันสิฮัก
มันก็ช่องตัวช่องก็บ้องบ่ใต้นั่นแหละ
ตีหมด
ดับเซียนบ้านหอยปังแล้วไม่เวิร์กบ่ เซียนโน่นะ
ก็บ้านสวนตูนดิ
เออบ้านสุตูนเซียนอะไรนะบ้านสุตูนบ่
อย่าไปหาบอกกับเขาได้เขาว่าลุ่มตีไปทีได้ได
เออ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 เซียนโน่
ว่าละบ้านเราให้ปังว่ามาสู่ตูนว่าซั่นป้าตัวนี้เป็นหนาววัดของห้วยบ่ได้ซอยเพิ่นเด้อ น้อยแม่
เฮ้ยอย่างไร
เรื่องของไปของมันเด้อ
แม่นแล้วนี่พี่น้องอัตเวนเนาะ
ดำไม่คนบอกให้ว่า
อ๋อ
มา บอกไปละโลนเลย
มึงเว้าใหม่ดูเนาะอันอ้วน มันเคยได้แม่
มาดำเด้อบอกให้เขาว่า
มือในลุงเท่นกับมันไอโน่น่ะมันพายกระตาลุงหวยนะ หาหนอนางค้ามันเด้ออ้วน โน่ ลุง พี่ลงไปบ่อนพี่
มีไหมล่ะ
อืม พอปลาไก่ไปหามันบ่ได้ต้ม
เขาบริมาใหญ่ดอกเขาบ่ดอกมัด
เอามาเห็ดไม่สมนำตูดมันก็เอา
มาก้าก็ลูกมาให้เขามากับเขา
นี่เขาตีชนะทำไม
ก็จะขึ้นไปร่วมมื้ออื่น
เขาเห็นโน่ โน่โน่นี่โน่โน่โน่
โอ้นะติ่ม
เข้าจุกจุกหัวว่าจุกตับ นั่งแค่แบบ อ้าวเว้ยไปต่อจอดให้เราไปเอาเงินใส่
ไปนอนอยู่ห้างนี่
เต็มเน็ตเต็มเน็ต
มัดแล้วกูบริสุทธิ์ งามงามกว่านะ
คือกันกับมึงนั่นแหละมากะมึงอ้วน
น้ำป่าเนาะ
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งมันต้องสีดำเฮ้ย
ฮะ
โตนะ
จังว่า
<coughs>
มันก็สิย่านพ้นคันพ้นบ่ตกมันก็สิได้จูบพุ่นแหละ
แต่จูบนะมืออื่นมือหื้นเพิ่นสิลงมาอีกเลยเพิ่นบอกเองอยู่
อุ้ยเหี้ยอันนี้นะ
กะใส่ปุ๋ยได้สองมือ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเออถ่ายแม่น้องเท่นเมื่ออยู่บ้านจักสองกับมือก็จะสิตกว่าซะ
อืม
เพิ่นลงมาซิมเมื่อคืนนี่ อีแม่ อิ๊ว
เอ๊ะได้ยินแม่ใหญ่ว่าเฮ็ดปวกก็ออกได้เฮ้ย
เดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดปวกออกหมองเก่าลาวอ่ะ
อืม
เว้าลาวอ่ะ ของแม่ตายังอยู่ในเฮือนแม่นี่
อืม อืมพอดีได้เลาะขึ้นมาเลยมื้ออื่น
กันผูกผูกที่มันก็จะมี ได้จักมัดว่ะ
ลกเทื่อละเส้นเทื่อละเส้นนะมันจังบ่เหนียว
คนเวียงเขาไม่ได้ดำหน้าเด้อบุหลามันไม่ได้จักหมัดว้าจักหมัดว้าอยู่
อ่า
ไทยเวียงเขาไม่ได้ดำหน้าเด้อ
เรื่องของมัน เรื่องดู
มันสิมาจักหมัดว้าจักหมัดว้าอยู่นี่หมัดไม่โคตรอยู่นี่ วายก็บ่ได้ญาติบ่
บ่แต่ว่า
คนเลยได้หนู
สีดำมาซอยหมัดพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็แซลาเด้อพี่น้องจะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสู่คนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ขึ้นนี่เกมีกำลังมวนบักลูกว่า
สบายดี